ค่ะ ก็วันนี้มาที่งาน Forestier ค่ะ เป็นครั้งแรกของน้องกิ้งกังเลย ได้เจอพี่หมาเยอะแยะเลยค่ะ น้องชอบมาก งานจัดดีมากๆเลยค่ะ
งานน่ารักดีครับผมก็สำหรับน้องหมาหมามาได้ด้วยนะครับดู friendly ดีครับมีกิจกรรมหลากหลายมีของขาย มีเพื่อนมาเยอะแยะเลยครับน้องๆก็ดีใจนะครับดีใจไหม อืมโอเค
สนุกมากเลยค่ะ เด็กๆก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลย มีสนามหญ้าเขียวๆร่มๆ แล้วก็มีของขายเยอะแยะ มีของกินให้เด็กๆกินเยอะเลย แล้วก็ชิลมากเพลงเพราะๆค่ะ
เราพาคุณลูแปงนะครับมาร่วมงานเอ่อ It's Time to Party นะครับที่ The Forestier บางนาตราดนะครับก็กิจกรรมในงานวันนี้นะครับสำหรับคุณลูแปงเนี่ยก็มีการไปเล่นเอ่อเครื่องเล่นไม่ว่าจะเป็นเดินทางลาดนะครับเดินขึ้นเดินลงแล้วก็มีไม้กระดกสำหรับสัตว์เลี้ยงอะนะครับ
เรามาเป็นปีที่สองอะเนาะปีที่แล้วเราก็มา
ปีปีที่ ใช่ครับ
ก็หวังว่าจะมีโอกาสมาอีกในปีถัดๆไป
อยากให้มีอยากให้มีงานนี้อีกในปีถัดๆไปนะครับแล้วก็ที่โครงการนี้นะครับทราบว่าเป็นโครงการที่เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงเนาะใครที่อยากจะแวะเวียนเข้ามาดูนะครับเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ